แม่ทัพภาคสี่ร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนถอดบทเรียนมหาอุทกภัยหาดใหญ่ เตรียมพร้อมรับมือภัยในอนาคต เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์ ประชุมถอดบทเรียนการจัดการมหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ โดยมีพันตำรวจเอก ประทีปเจริญกัลป์ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการโดยพลโท นรธิป โพยนอกแม่ทัพภาคที่ สี่ ได้เข้าร่วมประชุม และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างสำคัญ ประชุมครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อน จากประสบการณ์ในการบริหารจัดการอุทกภัยที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนตกโดยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงหน่วยงานทหาร สำนักงานราชการท้องถิ่นตำรวจ และหน่วยงานอื่นๆ ได้มาลงเสียงแนะนำและแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อปรับปรุงกลไกการตอบสนองภัย เนื่องจากอำเภอหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดสงขลาที่มีความเสี่ยงต่ออุทกภัยสูงการถอดบทเรียนอย่างเป็นระบบจะช่วยยกระดับการเตรียมความพร้อมและบริหารจัดการภัยในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆให้ซื่อสัตย์และปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้ดีขึ้น จากแหล่งข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงส่วนหน้าภาษี เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน